สวัสดีค่ะ SpS Channel มาแล้วนะคะกับ stream Call of duty mobile นะคะ สวัสดีทิติพงษ์น้องพงษ์ครับ แหมวันนี้แบบกำลังลุ้นนะว่าจะได้ stream ไหม เพราะว่าไฟดับ ก็แจ้งก่อนหน้านั้นนะในมข.ไฟดับ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกา คิดดูเซ <laughs> ฉันลุ้นแทบตาย <laughs> โอ้โห มันกระทบทั้งมข.เลยนะคะ ทั้งวันแบบนี้เนาะ แต่ก็มาจนได้ <laughs> วุ่นวายพอดูนะคะ พอไฟดับเนี่ย ตอนแรกไฟดับน้ำก็ไม่ไหล เอาเซ <laughs> เลยรอสักพักน้ำมาแล้วนะ EP นี้นะคะ EP ที่ 433 ค่ะ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ บวกกับให้กำลังใจตัวเองด้วย ทุกสิ่งที่เป็นด้านลบ ไม่ว่าจะเป็นความกดดันหรือความท้าทาย ล้วนเป็นโอกาสให้เราฮึดสู้ค่ะ มีสาระหน่อยนะคะ สวัสดีครับครูอนันต์ สวัสดีครับทิติพงศ์รอลองดูก่อนครับว่าจะรอดไหมคืออะไร แล้วก็ โอ๊ตพรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วไม่อยากเปิดเลยอ้อยแหมเราอยู่ในช่วงของนักเรียนเนาะเราก็ต้องทำตาม ระเบียบนั่นแหละไปเรียนเถอะ <laughs> เดี๋ยวก็มีโอกาสมาเล่น เดี๋ยวแชร์นี้ไป ที่ เพจนะ ตอนนี้ เทอร์นิปที่ เข้าบัญชีFacebook ได้นะคะ วันแรกนะทำท่าจะได้ทั้งเพจแล้วก็ Facebook Profile นะ แต่หลังๆมาเนี้ยนะคะ ได้แค่ Facebook Profile ว่าจะเข้าเพจเลยไม่ได้เข้านะ สงสัยจะแชร์ Facebook แชร์จาก YouTube ไป Facebook ไปเพจนะคะ เอาวิธีนี้ไปก่อน ส่วน ทางไหนอ่ะ ทาง Facebook Profile นะคะกูดูได้เนาะ ปกติมันจะเลือกได้ไงระหว่างเพจกับโปรไฟล์อ่ะ นะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะอะไรก็ช่างนะคะ ถือเป็นกำลังใจให้กันนะ วันนี้ก็อยู่บ้านไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะ ทาแค่ลิปสติก ป้าแป้งฝุ่นธรรมดานี่ละ ครูอนันต์จองหนึ่ง ใครไม่บอกว่าจองเนี่ย ไม่เรียกเข้าห้อง ไม่เรียกเข้าเกมนะ 18:23 น.จ้ะ วันนี้ไม่ได้ทำภารกิจรับเงิน เกือบทั้งวันเลย เพราะว่าพอไฟดับไม่มาเนาะก็ มือถือทุกเครื่องอ่ะ มันต้องใช้แบตใช้ไฟอ่ะ เลยแบบไม่เล่นทั้งหมดไปชาร์จยังไงนะคะ สวัสดีคนดูนะคะ ตอนนี้ 3 ช่องทางนะคะ Facebook Profile YouTube แล้วก็ Twitch ค่ะ เหลือ 5 นาทีเด้อตอนนี้อ่ะ เหลือ 5 นาที เดี๋ยวเข้าเพจเข้าเกมแล้ว มีใครอีกไหมพร้อมครับ กล้องเจ๊เป็นไร เป็นไรเหรอ มันเป็นนี่ยังตอนนี้ มันเป็นอะไรกล้อง กล้องเข้าเกม พงเข้าเกม แม็กเข้าเกม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อน บัวนันดีครับไม่เฉยทัก <laughs> เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นจองแล้วบัวนันแม็กเข้าเกม สามนอเข้าเกม อะไรนะ หมายถึงยังไงครับ อะไรเธอว่าอะไร เจ๊เอากล้องพวดมาเหรอคืออะไรเข้าใจ หมายถึงยังไงครับ พูดให้มันชัดๆสิครับ ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง หรือว่าวันนี้เจ๊ดูแก่ไปใช่ไหม หรือว่ายังไง <laughs> มีดเนี่ยถามขึ้นละมิดเลยมีซีรี 18:28 แล้ว พร้อมไป หน้าเหมือนถูกบีบ บีบจังไหนแวะ <laughs> เป็นกับทรงผมไหม หรือว่ายังไง ห้องเขาห้อง พี่แบ็คเขาห้อง เจ้าเขาเกมไป เจ้ามาแซวข่อยนี่ หรือมันเป็นที่ระบบบางทีเครื่องมันก็แบบ อะไรนะ หน้าจอมัน ถ้าพูดแบบนั้น
มาแล้วมาแล้ว
มันลากยาวหรือเปล่า ลากยาวแล้วมันเป็นแบบช่วงสั้นๆหรือเปล่าไม่เข้าใจ ไม่รู้เหมือนกัน ช่างมันเถอะ ไม่ได้เอาหน้าเล่นหรอก
สวัสดีเจ้
มาแล้ว
สวัสดีครับทุกคน อ่ะทีนี้ เราลุยเลยดีกว่า มาครบแล้ว
เจ้
อะไร
ไอหน้ากล้องเจ้ไอที่แบบมันเหมือนถูกบีบอ่ะ
ใช่ไหม เออ ช่างมันเถอะ
ใช่
<laughs> ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ
ปิดกล้อง
เดี๋ยวปิดกล้องและเปิดแป๊บเดียว เดี๋ยวเราลุยกัน ทีนี้เราจะปิดกล้องนะคะ เราไปวีเกมนะจ๊ะ
มามา